พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนายกูเฮงยาวอฮัสซันเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เข้าร่วมพิธีเผาทำลายยาเสพติดที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะซึ่งมีการเผาทำลายยาบ้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านเมตรไอซ์ เจ็ดจุดห้าหก ตันเฮโรอีน ห้าร้อยสี่จุดแปดสอง กิโลกรัมคีตามีน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่สี่ กิโลกรัมโคเคน ห้าจุดเก้าเก้า กิโลกรัมยาอี แปดจุดสี่สอง กิโลกรัมสารผสมแฮปปี้วอเตอร์ แปดจุดเก้าเจ็ด กิโลกรัมค่ะและยาเสพติดประเภทอื่นๆรวม ยี่สิบสามจุดศูนย์แปด ตันน้ำหนักรวมสิ่งห่อหุ้ม ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง ตันค่ะซึ่งยาเสพติดเหล่านี้นะคะถูกจับกุมจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คดีทั่วประเทศค่ะในช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับการตรวจพิสูจน์และอนุมัติก่อนทำลายการดำเนินการปราบปรามยาเสพติดโดยรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีความเข้มข้นและยึดหลักความโปร่งใสค่ะซึ่งก็มีสักขีพยานในการประกอบพิธีด้วยไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยนักแสดงและคณะผู้แทนเยาวชนอาเซียนและนานาชาติจาก เก้า ประเทศค่ะซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำนักงานปปสเนี่ยได้ทำลายยาเสพติดของกลางไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหนึ่งสอง ตันรวมยาบ้าเนี่ย เก้าร้อยหกสิบหก ล้านเม็ดค่ะซึ่งปัญหายาเสพติดเรียกว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยทีเดียวนะคะต้องช่วยกันสอดส่องดูแลและปราบปรามยาเสพติดกันค่ะ